ไปดู
ท่าอะไร
ไปดูที่ว่าหนอนกินมะนาวหรือเปล่า
โอ้โห ลิเกเกษตรกร สุดยอดสู้ๆพี่ แม่ตบมือให้พม่าหนุ่มหน่อยแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแม่เยี่ยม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 
เฮ้ย เฮ้ย
จัดการ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อย่าขยับนะแพ้แล้วฮ่าล้มด้วยทวนหลุดมือด้วยฮ่าพระว่าแกชนะหุยฮ่า
โฮ
โฮ
ฮิว
ฮ่าฮ่าฮ่า
ได้ คนเช่นกูเป็นลูกผู้ชายพอคำไหนคำนั้นกูแพ้ กูยอมรับว่ากูแพ้ แต่กูแพ้ในครั้งนี้กูเจ็บใจ เพราะกูไม่ได้แพ้ด้วยฝีไม้ลายมือแต่กูแพ้เพราะไอ้หมาลอบกัด